อืม
วันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่มนะจ๊ะ จื้อทำไม
อีลาว
อย่าบอกนะว่า อ๋อ มันมีอีกชั้นหนึ่ง
เร็วดิ
รีบทำไมจ๊ะ
อย่าดูหลับตาดิ
เอากูประทันจะเปิงอยู่
โอ
เอาเหรอ้อ๋อเดี๋ยว
ย ก็บอกว่าอย่าดูดิ โอ้ย นี่
กูไม่รู้เนาะ กูก็ไม่เคยเปิดเนาะ อันนี้คือบอกสีเลยเหรอ
เออ
โอ้ยฉันไปอยู่ไหนมาเนาะ sorry จ้ะฉันรู้แล้วจ้ะ
มันนอกมากเลยนี่นี่
โอ้ยนี่เด็กอะมันก็เป็นถุงบอกอยู่นี่เด็ก
ไม่บอกมันเป็นถุงเหมือนกันหมดจ้ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นที่อะไร
หลับตาก่อน
อ่ะสมมติว่าบ่หู
Oh my god
ไม่สีอะไร
ตรา สีชมพู